นี่กูจะไปส่งแก๊ปหรือกูจะไปลบวะเนี่ย <laughs> ลูกค้าเป็นใคร มุสมะบิลาเดนเหรอ ขอต้อนรับสู่ร้านปรุงยาสุดล้ำ Red Potion ที่ช่วยเพิ่มตังค์ในเกมและประหยัดตังค์ในกระปุกของคุณ สามารถเติม Arena Breakout ง่ายๆแบบไม่ต้องขูดบัตร โดยใช้เพียง ยู ไอ ดี เท่านั้น คุ้มกว่าเติมเองแถมยังมีบริการเติมให้เกมอื่นๆอีกมากมาย หากคุณกำลังมองหาความคุ้มค่า Red Potion ขอต้อนรับพวกคุณ หากคุณกลัวว่าจะเติมเกมไม่ทันเพราะตื่นสายไม่ต้องห่วงเพราะร้านเปิด เก้าโมง อยู่ยาวยันเที่ยงคืน และยังมีบริการอื่นๆให้เลือกสรร หากสนใจสามารถไปตามได้ที่เพจ Red Potion จุดวับอยู่ใน description แล้ว ฟ้าไปแล้วบอกว่ามาจากช่องของผมนะเขาจะได้มาจ้างผมต่อโอเคปะไหนดูดิ โอ้โห คนสั่งมึงโหดดีว่ะ ไอหน้าหมาปักนี่ <laughs> แม่งสั่งนาฬิกากู บ้านพักชายหาดในช่องเขา นาฬิกาข้อมือสองอัน กูกูตายตั้งแต่ทางเข้าอ่ะไอ้เหี้ยดูคนสั่งดิเอ๊นาฬิกาสองเรือน <laughs> แค่เพื่อนร่วมทีมก็กินขาดแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกูสงสารคนไทยที่ต้องมาร่วมตี้กันจริงเชี่ยคนไทยกูโปรไฟล์ดีมีออร่าไอ้น้อง ขอบทองโอเคทองคำขาว เดี๋ยว เอ เค สีทองมึงซีดแน่บอกให้ เฮ้ยเรามีมือพระการมาแบบว่าคอย cover เราส่งของว่ะเชี่ยนี่กูเป็นแก๊ปหรือกูเป็นเศรษฐีมาเฟียวะเนี่ยมีคนคุ้มกัน เอ่อตรงนี้ใช่ป่าวะส่งนาฬิกาสองอัน mark เลยเฮ้ยเพื่อนเราก็ไปทางเดียวกันนี่เพื่อนคิดเหมือนกันว่าโอ้ยสบายแล้วไอ้สัตว์ กูมีคนคอยคุ้มกันไอ้ยทำไมมึงวิ่งไปเร็วจังวะไอ้เหี้ยมึงปั๊มอะดรีนาลีนเหรอ สงสัยไอ้นี่จะดูดดูด เอ็ม ร้อยห้าสิบมาว่ะเพื่อนรอคนส่งของก่อน <laughs> มึงสับตีนไม่รอกูเลย พบศัตรูแล้วเอ้ย ไม่มีหรอกคนน่ะเพื่อนมีแต่คนด้วยกันนี่แหละนายก็คนฉันก็คน เพื่อนอ่า เพื่อนไอ้ทางซ้ายมันมีปัญหากับฉันว่ะเพื่อนเพื่อนกูเลยหมด ต้องยิงใช่ไหมเนี่ยไม่ไม่ยิงแล้วกันนะเก็บไว้เก็บไว้ดูเล่นเก็บไว้ดูเล่น เอ้า เพื่อนไปไหนตายอะไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์ชมว่ามึงเก่งกูอุตส่าห์ชมว่ามึงเก่งไอ้เหี้ย เพื่อน ใจเย็นๆนะค่อยๆลุกนายก็แค่สะดุดรากหญ้าแล้วล้มน่ะนายจะไม่เป็นไร กูจะมาตายเพราะกูชุบเพื่อนไม่ได้นะเว้ย โอเคกูต้องไปส่งของมาเพื่อน ฝนมา รู้ไหมว่าเวลาที่ฟ้ามันร้อง เฮ้ยตัวอะไรวะ กูสงสัยวะ อ๋อพี่พี่ผมมาส่งของพี่ยิงผม โอเคสั่งซื้อ เอ่อนาฬิกาสองตัวใช่ไหมครับพี่โอเคผมกำลังส่ง โอ้โหพี่ก็รอผมนานอยู่นะเนี่ยมีคนบุกมาบ้านพี่พี่ยังแบบ ยังจะสั่งนาฬิกาต่อโอเค อ่าเพื่อนกูหายไปไหนหมดวะตายหมดหรือยังวะไอ้เหี้ยตายไปสอง what the fuck มึงโดนอะไรเนี่ยเพื่อนเราตายสอง นี่เป็นการส่งของที่ไม่คุ้มค่าเลยฉันจะต้องจ่ายค่าประกันชีวิตของพวกเขา ฉันต้องออกแล้วเพื่อนภารกิจฉันฉันเสร็จแล้วฉันไม่มีความจำเป็นต้องอยู่ที่นี่แล้วเพื่อน ไปเพื่อนเรา mark แล้วมันอยู่บนช่องเขาฮะ อาร์ วี Camp Let's do it bro นี่กูจะเล่นแบบนี้แล้วใช่ไหมเนี่ยวิ่งมาแบบไม่รู้จำนวนศัตรูแล้วก็มาตายโง่ๆเนี่ยเออก็ดีอะสมเป็นกูดีอะจัดไป มันยังอยู่บนแคมป์ว่ะเหมือนมันจะเฝ้าศพเพื่อนมันที่ตายฮะ แต่ดูจากทรงแล้วเหมือนจะมีองค์เดียวฮะ เดี๋ยวจะลองปีนเขารอบๆนี้ก่อนนะว่ามันปีนได้ขนาดไหนแม่งดูทรงเหมือนเฮ้ย เฮ้ย เฮียแล้วกูมันบอทหรือมันคนวะเมื่อกี้แต่มันยิงแม่นในเม็ดแรกน่าจะคนแหละอันเนี้ย แม่งเอ้ย โยนได้สวยนายควรไปฝึกทอสลูกใหม่นะไอ้หนูมันเริ่มประชิดแล้วมันเริ่มประชิดแล้วเฮียอย่าเพิ่งเข้ามากูยังไม่ได้ดื่มยาแก้ปวดเลย แม่งซ้ายก็มี เจ็ดเป็ดลำนี้ระเบิดแก๊สมึงไปหาจากไหนวะมึงไม่โยนระเบิดนี่แต่แรกวะฮะ ตายห่าแล้วกูต้องวิ่งแล้วกูต้องวิ่งแล้วอย่างนี้กูอ่า เฮียเอ้ย ถึงจะตายแต่ก็ส่ง quest สำเร็จแล้ววะอ่ะห้าร้อยคูปองก็ไม่เลวเท่าไหร่อ่ะเอ้ย quest ต่อไปเยดูส่งประจุแปดอัน map ท่าเรือโอเคท่าเรือได้อยู่บ้านเกิดบ้านเกิดผมเองสบายสบายรู้ทางไม่เพื่อนฉันจะไปส่งของอ่าฉันต้องไปตรงนี้มันดูไกลยังวะเมื่อกี้ลูกค้าโทรมาเล่นงานแล้วบอกเอ้ยถึงไหนแล้วเนี่ยเออใจเย็นครับพี่ผมผมวิ่งส่งของอ่ะผมถึงแถวเออซอยอ่อนนุชแล้วอ่ะว่าแต่สามแยกพระรามเก้าไปทางไหนแล้วพี่ <laughs> กูว่าตายอ่ะคนรอของตาย กูจะไปส่งของพี่พี่จะสกัดผมทำไมวะไก่แค่ประจุไฟฟ้าแปดตัวพี่อยากได้ขนาดนั้นเลยเหรอไม่ซื้อเอาวะ อยากได้แค่ประจุไฟถึงก็ต้องยิงกันเลยเหรอโอ้พี่ พี่ก็ขวางโลกไว้นะบางทีอ่ะเจรจาด้วยปากให้เป็นหรือไง จะถึงแล้วครับลูกค้าผมจะถึงหน้าบ้านลูกค้าแล้วครับ ตกใจหมดไอ้เปรต ตรงไหนวะ คุณลูกค้าเออผมต้องวางไว้ตรงไหนครับพี่อ๋อตรงนี้เหรอพี่โอเคได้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 แหม แหมคุณต้องนั่งติ๊กเองด้วยนะไอ้สัตว์อ๋อกำลังส่งของครับอ๋อใจเย็นนะครับพี่ผมกำลังแกะพัสดุกำลังหยิบมาทีละชิ้นสองชิ้นแล้วมึงจะโยนกล่องทำไมวะมันมีคนจะยิงมึงอยู่นะเว้ย เราอยู่ในสงครามนะเราอยู่ในอัฟกานิสถาน ค่อยๆเปิดกล่องทำอย่างกับที่นี่ไม่มีคนบ้าหรือเปล่าปืนไปยิงปืนไปยิงบอทดีกว่าเว้ย เฮ้ยเพื่อนตาย Alpha One เรียก Alpha Two เพื่อนกูแตก เอ้าขยับไม่ได้โอ้ยโอ้โหคุยกระตุกไอสัตว์เอ้ยกูจะส่งของไอ้เหี้ยมันเหี้ยแล้ววะ โอ้ยกำลังแบบช็อตอือหือ โอ้กูดื่มเป๊ปซี่เลยกูดื่มเป๊ปซี่เลยเหี้ยจังหวะนี้โอ้ยเย็ดเป็ด ตายเออก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยแหลกแหลกตาย ไม่ได้งี้ดิวะ